สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนุสบายอดเทพค่ะเลขประจำตัว หนึ่งห้าหกศูนย์สองศูนย์สองเจ็ดหนึ่งสาม ค่ะ วันนี้จะมาสรุป Mind Mapping บทที่ สี่ เรื่องพฤติกรรมผู้บริโภคค่ะ พฤติกรรมผู้บริโภคหมายถึงกระบวนการการตัดสินใจที่ซื้อสินค้าและบริการค่ะ แล้วก็จะมีพฤติกรรมของผู้บริโภคก็จะมีกล่องดำ กล่องดำก็คือ Black Box ค่ะ คือกระบวนการทางด้านความคิดที่ไม่สามารถมองเห็นได้ค่ะ แล้วก็จะมีปัจจัยภายในแล้วก็ปัจจัยภายนอกค่ะ ปัจจัยภายใน ปัจจัยภายในก็จะมีอยู่ห้าอย่างนะคะ ก็คือ หนึ่งค่ะ การจงใจ สอง การรับรู้ค่ะ สาม การเรียนรู้ สี่ บุคลิกภาพค่ะ ห้า ทัศนคติ ส่วนปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยภายนอกมีอยู่สี่อย่างค่ะ คือ หนึ่ง กลุ่มอ้างอิง สอง ชั้นทางสังคม สาม ครอบครัว และสี่ คือวัฒนธรรมค่ะ และพฤติกรรมของผู้บริโภคนะ เขาจะมีขั้นตอนการตัดสินใจค่ะ อยู่สามขั้นตอนค่ะ มีขั้นตอนการตัดสินใจนะคะ สามขั้นตอน ก็จะมีหนึ่ง การแสวงหาทางเลือกต่างๆ สอง การประเมินผลทางเลือก และสามค่ะ การตัดสินใจซื้อค่ะ นี่ก็เป็น Mind Mapping ที่ดิฉันสรุปนะคะ ในบทที่สี่ค่ะ ขอบคุณค่ะ